สวัสดีจ้าพี่ๆจ้า มื้อนี้สิมากินตำหมากหุ่งกับไข่เจียวข้าวเหนียวเด้อจ้าเด้อ นี่นี่นี่ สิแข่งให้เบิ่ง มื้อนี้ได้โต๊ะได้เก้าอี้มาใหม่ ใส่ละเห็นบ่ นี่ต้องยับออกอีกจักหน่อย ยับอีกจักหน่อยกัน นี่ เห็นไปบาดนี้ ใกล้บ่ หรือไกล มาเด้อกินตำบักหุ่งกับ นี่ มีข้าวเหนียวพร้อมพี่จ้า ข้าวเหนียวตั้งแต่เมื่อวานละ อุ่นแล้วอุ่นอีกเนาะ กินข้าวตัวบัดนี้ กินข้าวจ้า กินข้าว อุ๊ย ยับออกเกิน นี่ มา ขออนุญาตโซ่ย มืด ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ พุ้นน่ะ อีพ่ออีแม่ข่อยพวก คำใหญ่ๆ เป็นไง แซ่บ เห็นได้กินบ่ อยากเห็นใกล้ๆนี่ ไข่เจียวจ้ะ อันนี้ก็ตำบักหุ่ง กินผู้เดียว มา คือจังส้มไก่ ตำบักหุ่งเด็กน้อยจ้ะ ตำบักหุ่งอนาถา มาพี่ๆจ้า มากินนำกันเด้อ ตำบักหุ่ง ผักก็กรอบกรอบ กินผักหลายๆ นั่นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่าลดน้ำหนัก ลดความอ้วน กินผักหลายๆ มันสิได้จ่อย หมู่เจ้าเห็นงัวเห็นควายบ่ มันกินหญ้า มันบ่ได้กินข้าวกินหยัง มันคืออ้วนแท้ มา มันหาบอกหากินผักแล้วมันสิจ่อยพุ้นนะ แฮ่งกินแฮ่งอ้วนผัก อะ แซ่บๆ นำกันพี่น้องจ้า กินข้าวแลง เหนียว มากินข้าวแลงนำกัน มากินข้าวแลงนำกัน บ่แม่นคนกินผักดอก เลือก ว่าหันเตะน้ำขวมตอบมอบ ไข่ ส่วนสิตั้งกล้องแล้ว ไข่เย็นเบิด มาเด้อ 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 ข้าวแลง ข้าวแลง ตำบักหุ่งบ่เผ็ดดอกจ้ะพี่น้อง ใส่บักพริกสามหน่วย เห็นบ่คำเขา มาเด้อ เอาใส่ซ้อนกันพี่น้องเอ้ย ใส่มือมันเหี่ย ซ้อนกัน ซ้อนแถมจากอันรสดีดอก แซ่บ กินกับหลายๆ แซ่บ พี่ๆ จ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดเลิฟ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามนะเด้อจ้ะเด้อ ใส่กระดิ่งดำไว้ก็ได้ เพื่อสิได้ให้เป็นนั่นกำลังใจสาวไทยเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยมีคลิปอิหยังลงดอกจ้ะ เป็นเมื่อยๆ เฮ็ดงานหลายช่วงนี้เนาะ งานแบบว่างานราษฎร์งานหลวง บักพริกสามหน่วย ว่าบ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เด้อ สาวไทยก็สิขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีจ้า อันนี้สิ เดี๋ยวอันลงคลิปแล้วก็สิกินต่อจ้ะพี่ๆจ้า บ่แม่นเด้ บ่ทันได้อิ่ม เดี๋ยวเวลามันหลายแล้ว อันลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า